ดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ พี่น้องกว้างอยู่สิบเมตรนะคะ พี่น้องด้านยาวนี้ยาวสิบสองเมตรเด้อค่ะเด้อพื้นที่ทั้งเบิดนี้ร้อยยี่สิบตารางเมตรนะคะ พี่น้องพื้นที่บ้านเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้นะคะ มีเสาทั้งเบิดนะคะ พี่น้องที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะมีอยู่ยี่สิบกว่าต้นเนาะค่ะเนาะแบ่งเป็นเสาเหล็กนะคะ ด้านหน้านี่ห้าต้นนะคะ พี่น้องเสาเหล็กห้าต้นนะคะ แล้วก็เสาปูนนี่มีอยู่สิบห้าต้นเด้อค่ะ เด้อในบ้านหลังนี้นะคะ พี่น้อง ความสูงของเสากะ อยู่ที่ สามเมตรเนาะค่ะเนาะ
จ้าจากพื้นถึงฝ้า
ค่ะ ค่ะพี่น้องพื้นที่เพิ่นยกขึ้นเนาะค่ะเนาะตรงนี้ห้าสิบเซนเนาะค่ะเนาะ ประมาณห้าสิบเซนนะคะ พี่น้องพื้นที่ยกจาก จากพื้นดินนะคะค่ะมานี่บ้านหลังนี้นี่โครงสร้างบ้านหลังนี้นี่ใส่งบประมาณสร้างหลายปานใดคะนี่
จ้าจากอัน เทคานนะเทคานแล้วก็เสาแล้วก็หลังคานี่ประมาณสองแสน
ค่ะ สองแสนบาทเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะค่ะบ้านนี้ค่าสร้างนี่แยกออกมาประมาณจักบาทค่ะ
เออ จักหมื่นดอกบ่บ่แพงดอกเป็นสร้างบ้านนอกเรา
อ๋อกะ กะบ่แพงเนาะค่ะเนาะกะรวมในงบประมาณสองแสนนี่แหละค่ะ พี่น้องมานี่ สังเกตเมืองนะคะ พี่น้องเพิ่นจะต่อดังขึ้นนะคะ ตรงกลางนั้นจะต่อดังขึ้นประมาณเมตรหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตรงกลางตรงนั้นนะคะ พี่น้อง ประมาณเมตรหนึ่งนะคะบัดนี้ตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบเซนนะคะ พี่น้องเป็นเป็นจักสเต็ปค่ะนี่บ้านหลังนี้หลังคานี่
มันมันจะมีส่งแงนขึ้นเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ส่งแงนมาหาถนน
ค่ะอ๋
<laughs> แล้ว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 ตรงแผงระเบียงนี่มันจะแบบ
อ ค่ะ
ชันชันลงมาฝั่งนี้
อ๋อก็มีคือตัวนี้นะคะ เป็นชั้นขึ้นไปทางนั้นเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีทางนั้นก็เป็นชั้นลงนะคะ แล้วก็มีอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องชั้นลงไปด้านด้านหลังเนาะค่ะเนาะก็เป็นหลังคาสามสเต็ปนี่แหละค่ะพี่น้องหลังคานี่เป็นเป็นสันไทยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะสันไทยนี่พ่อสิจำได้บ่คะว่าใส่งบประมาณซื้อประมาณจักบาทค่ะ
ประมาณสองสามหมื่น
ประมาณสามหมื่นเนาะค่ะเนาะค่ะบ้านนี้โค้งเหล็กเดี๋ยวค่ะประมาณเท่าใดคะพ่อพ่อสิจำได้บ่
ประมาณ สองหมื่นบ่สองหมื่นสองสามหมื่นคือกันนี่แหละใกล้ใกล้เคียงกัน
ค่ะ อ๋อโค้งเหล็กนี่ประมาณอ่าสองสามหมื่นเนาะค่ะ ว่างบงบประมาณที่ใส่ไปนะคะทั้งเบิดนี่ก็คือสองแสนบาทเนาะค่ะ บ้านนี้บ้านหลังนี้มีจักห้องนอนเนี่ยค่ะนี่
เออมี ที่คิดไว้เนาะจ้ะ มีห้องนอนห้องนอนใหญ่อะอันนั้น
อ๋อ
แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัว
ค่ะ จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนอนบ่คะ
ที่เขียนไว้มีสามหมดเลย
อ๋อห้องนอนสาม
อ่ะอันนั้นห้องนอนใหญ่แต่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็จะมีห้องน้ำข้างนอกอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็นี่ หนึ่งสองสามห้องนอน
อ๋อสามห้องนอน
จ้ะตรงนี้สิเป็นห้องนั่งเล่น
ค่ะสามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะค่ะแล้วก็
ตรงนี้ห้องนั่งเรียนเนาะแล้วก็มันสิมีโถง
ค่ะ อ๋อ
โถงไปพู้น
ค่ะ
แล้วว่าครัวเราก็สิแยกออกไปทางหลังต่างหาก
อ๋อ ก็คือครัวนี่ก็จะแยกออกไป
สิแยกออกไปอีก
ด้านหลังเนาะค่ะ
จ้ะ
บ้านนี้ตรงตรงด้านหน้านี่คือเป็น
ตัวนี้จะเป็นระเบียงตัว L ไปทางพู้น
ค่ะ เป็นระเบียงเนาะค่ะเนาะทางเข้าบ้านนะคะพี่น้อง
จ้ะ เป็นทรงตัว L ไปทางพู้นนะอันนั้นก็ระเบียงเด้นี่
อ๋อ
พื้นนี้เนี่ยเป็นระเบียงหมดเลย
อ๋อ ค่ะ คือจะเป็นทรงตัว L เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ระเบียงไปหอดตรงนั้นนะคะ พี่น้อง ค่ะ ในพื้นที่บ้านทั้งเบิดนี่ร้อยยี่สิบตารางเมตรเด้อค่ะ เด้อพื้นที่บ้านนะคะ พี่น้องที่เพิ่นสร้างเนาะค่ะเนาะมานี่ตรงนั้นนะคะ พี่น้องตรงกลางนะเพิ่นก็จะอ่า แอมด้วยไม้ฟ้าเชอราเด้อค่ะ เด้อตรงนั้นนะคะเหล็กนี่คือมันเป็นสีนี่มามาตั้งแต่ซื้อมาเลยบอกคะหรือว่าทาสีเอานี่
อันนี้ค่ะ
อ๋อ
เล็กบ่ทาสีเอา
ค่ะ ทาสีเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากันสนิมนะคะ พี่น้องมานี่เหล็กนี่เป็นเหล็กแบบใดคะนี่เหล็กอ่าเหล็กกล่องบ่คะ
แม่ในกล่อง
ค่ะเป็นเหล็กกล่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่นี่เพิ่นใส่เป็นเหล็กกล่องนะคะ ก็คือโครงสร้างเหล็กนี่จะใส่ลายเติบอยู่นะคะ พี่น้องนับบ่ถ้วนเลยนะคะ ประมาณเป็นเป็นหลักร้อยนี่แหละค่ะ พี่น้องก็ทางขวางนะคะเพิ่นก็จะใส่เป็นอ่าแปรสำเร็จนะคะ พี่น้อง มีมากับสันไทยเลยเนาะค่ะเนาะตรงอ่าด้านขวางนะคะ พี่น้องด้านยาวอ่าด้านสยัวนะคะ พี่น้องด้านสยัวนี่ก็เป็นเหล็กนะคะ ด้านขาวนี่ก็เป็นแปรสำเร็จเด้อค่ะ เด้อ เป็นหลังคาก็เป็นสันไทยนะคะ พี่น้อง ก็พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยากจะเฮ็ดโครงสร้างบ้านนะคะ สักหลังหนึ่งเนาะค่ะเนอกบ้านหลังนี้ก็กว้างใหญ่เติบอยู่ค่ะ พี่น้องในพื้นที่ร้อยยี่สิบตารางเมตรเด้อค่ะ เด้อ ก็มีอยู่สามล็อกนะคะ พี่น้องแล้วก็มีล็อกตรงนี้แล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงนั้นนะคะ พี่น้องแบ่งเป็นสามล็อกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเมืองบริเวณด้านข้างนะคะ พี่น้อง ด้านข้างหลังคานี่ยื่นออกมาประมาณเมตรหนึ่งนะคะ พี่น้องหลังคาด้านข้างนี้เนาะค่ะเนาะ พื้นนี่เพิ่นก็เทไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง ก็ยก
ต่อไปคือกอฉาบ
ค่ะ ต่อไปก็คือกอฉาบเนาะค่ะบ้านนี้ บ้านหลังนี้นี่ตีงบประมาณสร้างไว้คันแล้วทั้งหลังนี่ประมาณจักแสนค่ะนี่
คิดว่าห้าแสนหกแสนแล้วอยู่เดะ
อืมประมาณหกแสนเนาะค่ะเนาะก็คือแล้วพร้อมอยู่นะคะ
เหลือก่อฉาบ
ค่ะ
ก็ฝ้า
อ๋อ
กระเบื้องอลูมิเนียม
ค่ะ ค่ะ สังเกตเมืองนะคะ พี่น้องด้านข้างทางผุนนอกเพิ่นสิบ่ได้ต่อดังขึ้นเนาะค่ะนอด้านขอบสุดนะคะ พี่น้องทางผุนนอกเสาจะบ่ได้ต่อดังขึ้นนะคะ จะต่อดังขึ้นเฉพาะตรงกลางนี้เนาะค่ะด้านนั้นนะคะเพิ่นก็จะบ่ได้ต่อดังขึ้นนะคะ พี่น้องก็คือเป็นเป็นทรงโมเดิร์นเนาะค่ะเนาะ ทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้อง ในงบสองแสนบาทนะคะ เฉพาะโครงสร้างที่เห็นอยู่ตอนนี้เด้อค่ะ เด้อ เดี๋ยวออยจะพาไปเบิ่งบริเวณด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องอ้อยก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยากจะสร้างโครงสร้างบ้านสักหลังหนึ่งไว้ทาอยู่อาศัยเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ